ก็ สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนกันด้วยนะครับ เปิดตัวเหี้ยอะไรของกูเนี่ย <laughs> สำหรับวันนี้เราจะไปตัดอ้อยกันนะครับผมก็ไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ไปชมคลิปกันเลยนะ เอาย่อมานี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ก็ อยู่บนรถตัดอ้อยนะครับหลังจากคลิปที่แล้ว เราได้ย้ายรถตัดอ้อยมาแม่งค่อนข้างยาวไกลซะเหลือเกินนู่นครับตัดอ้อยนู่นกี่ไร่ก็ไม่รู้เด้อนู่นสองป่าครับป่านี้แล้วก็ป่าในอีกนู่นนะครับ สองป่านะครับเป็นสองป่านะว่าจะทำป่าเดียวใหญ่ๆก็ทำไม่ได้นะไป เดี๋ยวเราลุยรถตัดอ้อยกันเลยแล้วกันนะผมยังไม่รู้ว่าขับยังไง <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าจะขับยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองตัดดูก่อนแล้วกันนะครับ คือผมว่าจะเอา จะให้รถมันวิ่งตามไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะมันต้องขับสองคนอะ มันต้องขับสองคนหรือเปล่าวะ โอเคเราก็จะมา เอ้ยนี่มันสูงเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวดูการขับก่อนนะครับกด H เพื่อ อ๋อกด H เพื่อลงนะครับอ๋อลงเกี่ยวโอเคมันจะตัดให้เลยแล้วก็วิ่งตัดได้เลยใช่ไหม นะครับกด B อ๋อกด B กด B เหมือนเดิมใช่ไหม โอเคกด อ๋อกด B เพื่อลงโอเคกด X เพื่อเริ่มทำงานอ๋อเหมือนกันแหละ กดตัวลงเพื่อ ตัวลงเพื่ออะไรวะ ตัวลงเพื่ออะไรเนี่ยฮะ Open in Open out อะไรวะเนี่ย Open in Open out คืออะไรวะ ไอ้ เหี้ยอะไรอ่านว่าอะไรเนี่ย มึงคิดว่ากูเก่งนักเหรอเนี่ย <laughs> ไหนลองตัดดูดิแล้วไอ้ขยับตัวหลังนี่มันขยับยังไงวะเนี่ย เอ้ยตัดแล้วตัดแล้ว ตัดแล้วตัดแล้วทุกคนเนี่ย ไปอย่างช้าๆนะครับเดี๋ยว โอเคหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวไปเอารถไอ้นี่มาก่อน เดี๋ยวไปเอารถไอ้ลากมาก่อน โอ้ยใครมาขับช่วยเอ้ยนะเราต้องขับเองนะครับ ผมคิดว่ามันต้องน่าจะขับสองคนนะครับ คิดว่าเอ๊ะตัวข้างหลังนี่มันทำได้ไม่ใช่เหรอวะ อ๋อโอเคเราจะถอยไปแล้วกันนะครับ โอเค เราจะถอยไปแล้วกันครับนี่เป็นไงล่ะ เอ๊ะตัวข้างหลังนี่มันทำให้รถขับตามมันทำไงวะ Control I Control I มันอ๋อนี่เทแล้วอ๋อมันจะเก็บได้แป๊บหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหมมันจะเก็บได้แป๊บหนึ่งเหรอ หรือเปล่าวะ น่าจะเก็บได้แป๊บหนึ่งนะครับ ผมคิดว่านะมันน่าจะเก็บได้นิดนึงอ่ะนี่เนี่ยรู้จักกระบะของมันนะครับตรงไหนวะ รู้จักกระบะของมันผมคิดว่ามันน่าจะเก็บได้แป๊บหนึ่งอ่ะ มันทำให้รถขับตามมันทำไงวะ แหมโอเคข้างล่างเป็นที่ตัดนะครับข้างล่างเป็นที่ตัดนะ ข้างบนเป็นที่ตัดยอดนะครับ มึงขับตามกูมาดีบ้าเอ้ย ขับตามกูมา <laughs> ไม่ขับตามอะผมคิดว่ามันน่าจะเก็บได้สักนิดนึงอะ เคลียร์เดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จง่ายนะครับ เอ้ยชนรั้วชนรั้ว ตัดไปเลยแล้วกันนะครับ เอ้ยทำไมมันไม่ตัดตรงนี้อ่ะไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวนะ ตัดไปดีตรงเนี้ยเออตัดไปให้หมดดิลูกพี่ อ๋อ โอเคผมมันเก็บได้เท่าไหร่วะผมยังไม่รู้เลย มันเก็บได้เยอะขนาดไหนวะเนี่ย ตัดอ้อยครับตัดอ้อยนะฤดูกาลตัดอ้อยเริ่มแล้วนะไม่ต้องใช้คนนะใช้รถนี่แหละเออใช้คนไร้สาระนะครับ เหนื่อยฟรีๆนะครับนี่ดูมองภายในกันบ้างนะครับ เฮ้ยมองภายในก็มองเห็นอยู่นะจะว่าไปเนี่ย แหม โอเคเดี๋ยวเราจะไปถอยรถ ถอยรถเอาไปใส่นะครับถอยรถไปใส่ผมคิดว่ามันน่าจะเก็บได้สักนิดนึงอ่ะนะครับ น่าจะเก็บได้เยอะอยู่นะครับ คือตอนนี้รถเรายังเข้าไม่ได้มากนะครับตอนนี้นะครับ ตัดอ้อยเหี้ยกูกว่าจะตัดเต็มกว่าจะตัดเสร็จหมดโอ้โหตายพอดี นะครับ แต่ โอเคให้มันเทนะครับเทใส่ ไหมเนี่ยโอเค เดี๋ยวมันรู้สึกมันจะไม่ตรงนะครับ โอเคเทใส่ไปเลยลูกพี่ ได้เยอะไหมเนี่ย หมดแล้วเหรอได้นิดเดียวเองเหรอ อ๋อผมคิดว่ามันน่าจะ โอเคมันน่าจะหมดนะครับ เฮ้ยมันทะลุไอ้นี่ได้ดีกว่าทะลุรั้วได้ดีกว่า โอเค โอ้กว่าจะหาเห็น <laughs> นี่ ไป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 กดตัดแมบไปกันเลย เอาไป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  เออตัดพุ่มนี้หน่อย ไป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 เอ้ย ตัดยอดเต็มแล้วดีกว่า ตัดเหมือนตัดอ้อยเอ๊ะตัดเหมือนเกี่ยวข้าวหรือเปล่าวะ โอเค เฮ้ยชนอะไรวะเนี่ยชนต้นไม้ชิบหายแล้วไง แล้วรถคันตั้งใหญ่โอ้ย เดี๋ยวเลิกปั่นก่อนเลิกปั่นก่อน อ๋อโอ้ยมันชนต้นไม้อะทุกคนเอาไงดีวะเนี่ย เราต้องถอยไปไกลเลยครับถอยไปนู่นเลยนะครับ นะถอยไปไกลนู่นเลยแล้วก็เดินหน้ามาใหม่นะครับ อ๋อ ผมคิดว่าน่าจะติดอีกมั้งเนี่ย อ๋อโอเคอย่าเหยียบอ้อยแล้วพี่เหยียบอ้อยนะ โอเคเราต้องถางออกให้หมดก่อนครับแถวๆนี้นะถางออกให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ ถางออกให้หมดถางออกให้หมดโอ้ว้าวเฮ้ยมันสนุกดีว่ะไม่เคยขับนะไม่เคยขับ ขับครั้งแรกนะครับครั้งแรกของผมนะครับนี่ ครั้งแรกนะครับนี่เป็นไงล่ะ โอเคตัดออกให้หมดเลยครับ มีแต่ไหม เฮ้ยมีไฟด้วยว่ะเปิดไฟดีกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวไปกด B ทำไมอ่ะ กด B เพื่อลงนะครับ กด X เพื่อตัดนะครับกด X เพื่อตัด เดี๋ยวผมจะถางออกให้หมดเลยไว้เป็นที่กลับรถนะครับไว้เป็นที่กลับรถ นี่เป็นที่กลับรถนะครับ จะได้กลับรถแบบสะดวกสะดวกแล้วกันนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเก็บได้สักนิดนึงอ่ะมันเก็บได้จริงๆนะครับเก็บเราคือเราไม่ต้องเอาคือมันเต็มปุ๊บเราก็เอาไปอันนี้ก็ได้นะเอาไปใส่รถก็ได้นะหรือว่ามันหกวะ เดี๋ยวกู หรือว่ามันหกลงตรงนี้วะ ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย มั่วผมมั่วล้วนๆนะครับ <laughs> มั่วล้วนๆนะครับ เอ๊ะผมคิดว่ามันน่าจะเก็บได้นะมันไม่น่าจะวิ่งตามขนาดนั้นนะครับ โอเค มันไม่น่าจะวิ่งให้วิ่งตามขนาดนั้นหรอกนะมันโตแล้ว เนี่ยพอเรามาถึงรถปุ๊บเราก็ถอยตูดใส่เลยครับ นี่ครับมาถึงรถปุ๊บเราก็ถอยตูดใส่เลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเทให้ หรือเปล่าวะนี่มันก็ลำเลียงขึ้นสายพานนี่เห็นไหมแล้วก็จะเทลงรถน่ะเห็นไหม ไอ้เชี่ยได้นิดเดียวเองว่ะ มันใช่หรือเปล่าวะเนี่ยทุกคน <laughs> หรือว่ามันต้องวิ่งตามตลอดวะ ไอ้เหี้ยกูได้อ้อยมานิดเดียวเอง กูได้อ้อยมานิดเดียวเองนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยใช่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมันทำแม่งไงไม่รู้วะ เฮ้ย ผมไม่รู้ว่าจะให้รถขับตามไงอ่ะกดตัวไหนอ่ะ กด V เหรอ กด V ก็ไม่ใช่นะครับ กด C เปลี่ยนมุมมองนะครับกด X กด X ก็ไม่ใช่นะครับ กด X มันเก็บนะครับกด X มันเก็บนะครับ กด O เหรอ อ๋อกด O คืออ๋อมันจะเฉียง อ๋อ Ctrl I คืออะไรวะ Ctrl I Ctrl I อ๋อเฮ้ยเหี้ยมีหลายแบบรูปแบบเลยวะ อะไรวะเนี่ย กด H กด H เพื่อนี้นะครับกด B เพื่อนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็น Ctrl I นะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราลองดู ว่ามันจะขับตามเราไหม อ๋อนี่ไงมันหกลงอยู่นี่ไง อ๋อ ขับตามไหมเนี่ยพี่ ไม่ขับเหรอ มันต้องมีสักอันนะที่มันขับตามอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันลำเลียงขึ้นสายพานเต็มเลยว่ะทุกคน เราต้องทำให้มันหยุดนะครับ มันลำเลียงขึ้นสายพาน <laughs> ที่หายแล้วไง เอา เมื่อกี้มันลำเลียงขึ้นสายพานเต็มเลยนะครับ คือผมไม่อยากให้มันแบบอยากให้มันเก็บไว้ก่อนอะแล้วก็ นี่เนี่ยอ้อยหกเต็มเลยเนี่ย ที่อ้อยหกเต็มเลยอ๋อตอนแรกที่เราทำนี่มันคือมันได้อยู่ใช่ไหม คือมันได้อยู่ใช่ไหม คิดว่าน่าจะเป็น Ctrl I อะ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันลำเลียงให้สายพานนะครับ เดี๋ยวมันลำเลียงขึ้นอีกแล้วเฮีย อ๋อมันลำเลียงมันลำเลียงดูอ้อยหกเลยนะ โอเคเดี๋ยวดูดิ อ๋อนี่มันเก็บไว้แล้วนะครับมันเก็บไว้แล้วมันเก็บไว้แล้ว เห็นไหมมันไม่ขึ้นสายพานแล้วเห็นไหม โอเคแบบนี้แหละให้มันเก็บไว้อย่างนั้นให้มันเก็บไว้อย่างนั้นแหละนะเพราะว่าเราขับคันเดียวนะครับ เราขับคนเดียวนะครับนี่อย่างนี้แหละลูกพี่ ให้มันเก็บไว้แม่งเยอะๆเลย เดี๋ยวผมเกี่ยวก่อนเสร็จก่อนนะครับ ไม่ใช่เกี่ยวดิ ตัด ตัดอ้อยมันต้องตัดแบบนี้นะครับต้องตัดแบบวนลูปนะครับวนลูปนะ โอเคนะครับมันไม่ลำเลียงขึ้นสายพานแล้วนะครับโอเคเราก็จะเกี่ยวไปเรื่อยๆเลยครับ ตัดไปเรื่อยๆเลยนี่ถ้าเป็นอ้อยมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นอ้อยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่คืออ้อยหกนะอันนี้คือใบอ้อยนะครับนี่คือใบอ้อยอันนี้เราทำหกนะครับ นะก็ครั้งแรกนะทุกคนนะครับครั้งแรก ไปมันอยู่นะเกี่ยวขับรถตัดอ้อยนี่มันอยู่นะ แปด ตัดไปเรื่อยๆครับนี่มันไม่ลำเลียงขึ้นสายพานแล้วครับ โอ้ตอนนี้นะครับมันอยู่นะจะว่าไปเนี่ย เนี่ยผมเราทำที่กลับรถเรียบร้อยนะครับ โอ้ยอีเหี้ยชน บ้านเขาพังหมดแล้วมั้ง รถพังไม่กลัวครับกลัวบ้านเขาพังนะครับเอ้ยชนต้นไม้อีก เดี๋ยวตัดออกให้หมดก่อนแถวๆนี้นะครับ มาตัดออกให้หมดนะ เดี๋ยวรถเขาพังนะครับซวยเราอีกนะครับเอ้ยเดี๋ยวบ้านเขาพังนะครับ เอา ตัดไปเรื่อยๆครับ ไหนมันก็จะเริ่มโล่งโล่งขึ้นเรื่อยๆนะครับโล่งขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ยไอ้เหี้ยพ่นใบอ้อยเข้าป่าอ้อยหมดแล้ววะ โอ้เร็วเหมือนกันนะเนี่ยตัดเร็วมากเลยครับแม่ตัดเร็วมากเลย โอเค เดี๋ยวผมตัดตรงนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ย เราเหยียบพังเลยเหรอวะเนี่ย ตรงนี้เป็นต้นไม้นะครับ นี่ ปึ๊บ เดี๋ยว ตัดออกแม่ โอเคตัดเป็นรอยไปครับ มันเก็บได้นานสักแค่ไหนวะเก็บได้เยอะไหมวะ เดี๋ยวผมไปดูนะครับ คือมันมองไม่เห็นนะในรถมันก็มองไม่เห็นนะว่า มันเก็บไว้ตรงไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเทก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปเทก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปเทก่อนแล้วกันนะครับ ผมไม่คิดว่าผมไม่รู้ว่ามันจะทำแบบนี้ไหมนะ อ๋อโอเคมันจะลำเลียงขึ้นสายพานเองนะครับ โอเคนี่ครับ มันได้นิดเดียวอ่ะดูดิ ทำไมมันได้นิดเดียวอย่างวะ เอ๊ะมันผิดปกติหรือว่ามันอะไรวะมันได้นิดเดียวเองเหรอวะ เฮ้ยเนี่ยเพิ่งได้600เอง หรือว่าผลผลิตมันได้น้อยวะ ไม่ <laughs> เป็นไรครับเอามันเฉยๆครับผมไม่เอาผลผลิตครับผมเอามันก็แล้วกันนะไปผมเอามันนะ นะครับเอามันก็แล้วกันนะครับ ไป ไม่เอาผลผลิตนะ <laughs> เอามันก็แล้วกันนะครับทุกคนอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับกับผลผลิตนะครับเพราะว่าเงินเราก็เยอะอยู่แล้วนะครับ เราเกี่ยวเอามันนะครับตัดเอามัน เอาอ้อยดิไม่ใช่เอามันนะครับ แฮ่ เดี๋ยวเราดูมองในรถกันดีกว่านะครับผมจะได้แบบ เปิดไฟหน่อยละกันจะได้มองเห็นนะครับ เปิดยังว่าไฟเนี่ย เดี๋ยวเปิดไฟยังวะเนี่ย อ๋อเปิดไฟกดตัวนี้โอเค โอเค สบายสบายชิวๆกันนะครับนี่ ตัดอ้อยตัดอ้อยฤดูกาลตัดอ้อยมาแล้วนะครับ เนี่ยมันก็ไม่ลำเลียงขึ้นนะ โอเคเราอย่าไปเหยียบอ้อยเขาล่ะ ว้าวโอ้ยเหยียบข้าวเขาแล้ว บอกให้ตัวเองไม่ให้เหยียบอ้อยแต่เหยียบข้าวเขาซะแล้วนะครับ <laughs> อะไรของพี่แกเนี่ย เกี่ยวไปเกี่ยวไปตัดไปตัดไปเรื่อยๆครับ โอ้ ช่วงนี้ฤดูกาลเก็บเกี่ยวครับช่วงนี้นะ ฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับมันดูตรงนี้ได้หรือเปล่าว่าอันนี้ยังไง ต้นไม้ต้นไม้อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวไปกลับรถตรงนี้แล้วกันนะครับ เริ่มโล่งแล้วเริ่มโล่งแล้วนะครับ โอ เค ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ก็สำหรับงานเกี่ยวนะครับงานเกี่ยวข้าวแล้วกันนะครับ <laughs> นี่งานเกี่ยวข้าวแล้วกันนะครับสำหรับนี้นะครับ โอ้ยเหยียบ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 โอ้ยมัวแต่โม้ โอ้ไม่ได้นะเนี่ยมัวแต่โม้ไม่ได้นะ <laughs> ครับ โอเค โอเคเรียบร้อยครับผมอู้ดูป่าอ้อยดิ หนูวิ่งเต็มครับแบบนี้นะครับหนูวิ่งเต็มครับ นะครับนี่ เราอัดได้กี่นาทีแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวดูดิ อัดได้กี่นาทีวะ16 นาทีเองไปเดี๋ยวเหลืออีกเยอะนะครับ โอ้นู่นนู่นนู่นผมไม่รู้ว่าอ้อยมันได้เท่าไหร่นะ ผมจะลองเกี่ยวไปแบบเยอะๆเลยแล้วกันนะว่ามันจะลำเลียงออกมาได้เยอะขนาดไหนแล้วกันนะครับ คือแบบผมไม่สนใจแล้วผลผลิตมันจะได้เยอะสักเท่าไหร่ ผมสนใจแต่ความมันอย่างเดียวนะ ตอด โอเค กลัวมันชนไอ้ต้นไม้เนี่ยต้นไม้ข้างหลังเนี่ย โอ้รถตัดอ้อยมาตัดตามหมู่บ้านเลยครับมาตัดแถวหมู่บ้านเลยครับ แม่นี่ตัดไปตัดยอดด้วยครับมีที่ตัดยอดแล้วก็ตัดโคนนะครับ คือจะเอาแต่ลำมันนะครับเอาแต่ลำมัน ลำอ้อยดิไม่ใช่ลำมัน ท่านไหน โอ้ผมเหยียบข้าวเขาพังหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับข้าวแม่งก็เกี่ยวไม่ได้ <laughs> เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองเอาไปใส่รถดูก่อนแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าขับรถตามยังไงอ่ะมันไม่น่าจะขับได้มั้งมันต้องใช้อีกคนหนึ่งนะครับขับรถนะครับ ต้องเล่นด้วยกันนะครับสำหรับการตัดอ้อยอ่ะคืออยากส่งแล้ว เอ๊ะแต่ผมคิดว่ามันจะน่าจะได้นะ ผมคิดว่าน่าจะได้นะครับคิดว่าไม่น่าจะใจร้ายขนาดนี้หรอก เนี่ยมันได้นิดเดียวเลยนะครับเนี่ยผมเกี่ยวมาตั้งเยอะเนี่ยดูดิมันลำเลียงออกได้นิดเดียวเนี่ย อะไรของมึงวะเนี่ย <laughs> เอ๊ะผมเกี่ยวได้ตั้งเยอะนะผมคิดว่ามันไม่น่าใช่นะดูดิได้ทีละนิดทีละนิดเองดูดิ600เองเนี่ย ให้ตายเถอะลูกพี่ ผมเกี่ยวตั้งเยอะนะลูกพี่ <laughs> ลูกพี่ให้ผมแค่นี้เองเหรอ เอ๊ะมันไม่น่าจะใช่นะทุกคนอู้ดูแม็กเขียวนะแม็กเขียวอย่างสวยนะครับ ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องสนใจผลผลิตนะครับนี่ครับถ้ามีตอนี่เรียบร้อยนะข้างล่างนี่เรียบร้อยเลยนะครับถ้ามีตอ นะครับ เรียบร้อยแหละถ้ามีตอ โอเคไปเกี่ยวตัดต่อครับผมตัดต่อ โอ้ โห ฟู เฮ้ยไม่มีแล้วไม่มีเทอร์โบไม่มีเทอร์โบ รถตัดอ้อยไม่มีเทอร์โบ คือจะให้แบบว่าผมขับสลับกลับไปแบบขยับรถเกี่ยวอ้อยนิดนึง ขยับรถไอ้ เทรลเลอร์นิดนึงนี่โอ้โหตายครับตายอย่างนั้นตายแน่นอนเลย นะครับอย่างนั้นตายแน่นอนครับ โอเคถอย อู้ล้อฟรีเลยครับอู้เมื่อกี้ล้อฟรีเลยนะเห็นนะ แหม ล้อไม่เสียตังค์ครับล้อฟรี ไป ตัดอ้อยนะครับตัดอ้อยอ้อยแม่งทำเหมือนยิบหายเลยเฮ้ยจะเสร็จแล้วนี่หว่าป่านี้มันจะเสร็จแล้วนี่หว่า ใจเย็นใจเย็นจะเสร็จแล้วเอาให้เสร็จเลยแล้วกันนะครับในคลิปนี้ เอ้ยเดี๋ยว เอาให้เสร็จเลยแล้วกันนะครับในคลิปนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยมันจะเสร็จแล้วนะครับ เฮ้ยเร็วจังวะ ผมจะปลูกอ้อยให้หมดเลยครับแถวนี้ <laughs> ปลูกอ้อยแล้วปลูกข้าวโพดนะครับแถวนี้นะครับป่านี้นะครับ โอเคจะเสร็จแล้วอ่ะตัดเร็วชิบหายเลยว่ะถ้าใช้คนตัดเป็นวันเลยนะป่าเดียวเนี่ย บ้านผมเมื่อก่อนเขาใช้คนตัดนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ใช้คนตัดนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาไม่ปลูกกันแล้วนะครับเพราะว่ามันทำยากนะครับ แต่ก็มีอยู่นะครับแต่ก็มีอยู่ อ้อยนะครับ เดี๋ยวนี้เขาใช้รถตัดกันแล้วนะครับ เร็วเลี้ยวเร็วชิบหายเลยว่ะ มาดูมองภายในกันแล้วกันนะครับ นี่ถ้าเราขับจริงๆเราก็ขับมุมมองนี้นะครับเราไม่สามารถดูมองภายนอกได้นะ อ้าวเสร็จแล้วนี่หว่า เหลือตรงนั้นอีกนิดนึง โอ้ย้ายรถมาตั้งไกลกูได้ตัดแค่นี้เหรอวะ โอ้โหให้ตายเถอะ เสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาดูผลผลิตกันจะได้เยอะสักแค่ไหนเนี่ยป่าไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ ป่าแค่นี้นะครับเราปลูกแค่นี้ เดี๋ยวผมปลูกอีกแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับทุกคน ผมดูผลผลิตกันนะครับ ดูดิดูมันลำเลียงได้นิดเดียวนะครับ เอ๊ะมึงลำเลียงไปเยอะๆหน่อยไม่ได้เหรอดูดิ อะไรวะเนี่ย ยังไม่โผล่เลยครับโอ้โห ผมว่าไม่น่าจะใช่แล้วเอ๊ะเรามาดูแท็กดีกว่าว่าแท็กยางหรือแท็กเหล็ก เฮ้ยแท็กยางเหรอ แท็กยางหรือแท็กเหล็กวะผมดูเหมือนแท็กยางเลยวะ โอ้แท็กยางครับ นะ หรือเปล่าวะ เฮ้ยยางหรือเหล็กวะเนี่ย นี่จะดูไม่ออกเลย น่าจะเหล็กหรือเปล่ามีน็อตด้วยน่าจะเป็นเหล็กนะครับ น่าจะแท็กเหล็กนะครับแต่ตัวเดินนี่มันแรงชิบหายเร็วมากเลยครับแรงแล้วเร็วมากเลย นั่นนะ โอ้โห แบบ ดูดิ อันนี้ผมกดนั่งนะครับดูดิดูการรีวิวนะครับ โรลเลอร์กี่ตัวเนี่ยโอ้โห นะครับ อันนี้เป็นที่ตัดนะครับนี่ แม่ สุดยอดมากเลยโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกัน นะครับสำหรับงานเกี่ยวนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายทุกคนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ